เซรั่มอีฟนะครับหรือเซรั่มรกม้านั่นเองนะครับ เซรั่มรกม้านี่จริงๆแล้ว เขาเหมาะสำหรับคนผิวมันนะครับผมเป็นคนผิวมันมากนะครับ เซรั่มรกม้านี้ช่วยควบคุมความมันนะครับ ได้ดีมากเลยนะครับ ผิวจะไม่มันระหว่างวันเลยนะครับ แล้วก็ซึมซับไวมากนะครับเขาจะไปบล็อกผิวนะครับ ทำให้ เหมือนเคลือบหน้านะครับ ให้เต่งตึงแล้วก็กระชับนะครับ อย่าลืมทาคอนะครับ เพราะว่าถ้าเราทาคอนะครับเขาจะไปช่วยเรื่องกระชับเต่งตึงใช่ไหมครับแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยนะครับ ร่องแก้มถุงใต้ตานะครับเมื่อก่อนถุงใต้ตาผมนี่บวมมากเลยนะครับ แต่เซรั่มอีฟนะครับช่วยชีวิตร่องตาของผมไว้นะครับ ทำเบาๆนะครับ อย่ารุนแรงกับผิวหน้านะครับเพราะการรุนแรงกับผิวหน้านะครับก็จะทำให้เกิดริ้วรอยนั่นเองนะครับ ผมเนี่ยอายุ 44 แล้วนะครับก็ จะมีปัญหาเรื่องเท้ากานะครับซึ่ง ร่องแก้มนะครับแล้วก็ถุงใต้ตานะครับ เซรั่มอีฟตัวนี้นะครับขจัดให้ผมเกลี้ยงเลยนะครับผมใช้เป็นประจำนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงสรรพคุณของเซรั่มอีฟนะครับเซรั่มอีฟมีสรรพคุณเรื่องอะไรบ้างนะครับเซรั่มอีฟก็จะมีสรรพคุณเรื่องของ เด่นๆเลยนะครับก็คือคุมมันนะครับเพราะเขาเหมาะสำหรับคนผิวมันนะครับถ้าถามว่าอ้าวแล้วคนผิวแห้งใช้ได้ไหม คนผิวแห้งใช้ได้นะครับแต่ว่า ควรที่จะเติมไฮยาลูรอนของอีฟเข้าไปด้วยนะครับเพราะไฮยาลูรอนของอีฟ กระชับรูขุมขนแล้วก็ตัวนี้ก็กระชับนะครับไฮยาลูรอนของอีฟกระชับแล้วก็อิ่มฟูนะครับแล้วก็ทำให้หน้าฉ่ำวาวนะครับเมื่อใช้คู่กันแล้วนะครับคนผิวแห้งก็จะทำให้ดูมีน้ำมีนวลนะครับแต่ถ้าคนผิวมันนะครับในช่วงเช้านะครับควรใช้เซรั่มรกม้าแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ ทาครีมกันแดดทับก็จบแล้วสำหรับผู้ชายเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับอย่างที่บอกก็คือถุงใต้ตานะครับกระชับเต่งตึงนะครับ ที่สำคัญผมชอบมากนะครับ เขาคุมความมันได้นะครับเพราะเป็นเซรั่มสำหรับคนผิวมันใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้างนี้ผมนะครับแก้มข้างนี้ผมจะเรียว ส่วนข้างนี้ผมจะบวม ผมเป็นคนผิดรูปหน้านะครับข้างนี้จะบวมนะครับผมไม่เคยศัลยกรรมนะครับแต่ไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่ว่าที่ชอบมากคือแก้มที่เคยบานๆป่องๆก่อนหน้านี้ป่องกว่านี้อีกนะครับ แก้มข้างนี้นะครับจะค่อนข้างกระชับและเรียวเต่งตึงมากขึ้นนะครับเหมือนเขาไปกำจัดไขมันใต้ชั้นผิวหนังนะครับให้มันหายไปนะครับทำให้รูปหน้าเราเนี่ยค่อยๆเรียวเท่าๆกันไปเรื่อยๆนะครับโอเคเจ๋งมากตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องอ่อนเยาว์เรื่อง เขาจะทำให้เรื่องของความกระจ่างใสนะครับกำจัดฝ้ากระได้ดีมากใครที่ฝ้ากระฝังลึกนะครับเจ้าตัวนี้ช่วยได้และตอบโจทย์เลยนะครับบอกเลยว่าเมื่อก่อนหน้าผมคล้ำมากเพราะว่าผิวติดสารสเตียรอยด์นะครับแต่ตอนนี้หน้าผมกระจ่างใสแล้วเห็นไหมครับ ช่วยเรื่องสิวฝ้ากระนะครับถ้าทาเป็นประจำนะครับใครที่เป็นสิวนะครับ รอยดำรอยแดงนี่จางหายแน่นอนครับเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเน้นผิวหน้าขาวนะครับ คุมมันนะครับชอบมากและที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับคือ หน้าผมเริ่มเรียวอะ ชอบมากเลยนะครับเขากระชับนะครับ สุดยอดครับ